ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็คือวันนี้นะ ผมจะมาแคสเกมให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ไม่ต้องสนใจไอ้รูปพวกนี้หรือรูปด้านหลังโทรศัพท์ผมนะครับ เออ นี่ก็แล้วกัน มาดูกันว่าผมจะผ่านด่าน ไหนได้ บ้างนะครับ แบะ แบะแบะ ด้านบนยากด้านล่างง่าย เอายังไงดี กระโดดขึ้นไป และมันก็จะส่งเรา และจะกลับไม่ได้ โอ้ โอ้ อ้าว นึกว่ามาทุ่มหัว โอ้ยจะระเบิด ตูม แล้วไอ้นี่ก็มันไม่ถึงหัว ตูจะไปกลัวมันทำไมอ่ะ มันไม่ถึงหัว มันก็ยากอยู่นะ ลงลงลง ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้คือนาทีวัดใจเลยครับ ตายครั้งหนึ่งคือต้องเปลี่ยนด่าน อะไร นี่คือ นี่คือด่านลูกตุ้มใช่ไหม ลูกตุ้ม นี่คือด่านลูกตุ้ม เฮ้ย เอ๊ะ ไม่ได้ทันโนตายซะเลย ผมแค้นอันนี้มากที่สุดแล้ว กระโดดขึ้น แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลง อุ้ย ตกใจ เออ แล้วเราจะเอาจัมบูทมาตรงไหน เราจะเอาจัมบูทจากตรงไหน เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ด่านนี้ง่าย ใครว่ายากล่ะ มันง่ายแหวะแหวะแหวะ มาแล้วเร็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 ว ควรเอาเป็นด่านแรกๆนะด่านพวกนี้ นี่อะไรอีก อะ โพส ไม่น่าไปกด สตาร์ทคือเล่นได้ด้วย นี่คืออะไร อะไรอ่ะ ด่านที่เราเล่นไปเหรอ นี่ไง หรือด่านที่เราเล่นล่าสุด หรือเปล่า ไม่น่าจะ ว้าวฮะ นี่ด่าน ด่านใคร ด่านใคร นี่ด่านใคร นี่ด่านใคร จะไปยังไงเนี่ย อ่ะยิงมายิงมา แป๊บเดียวก็ยิงต่อแล้วเออได้ผ่านอยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่ โอเคผ่านผ่านต่อไป แมปอะไร อ่ะส่วนแมปคนอื่นแล้วอันนี้คือแมปอะไร ไม่ใช่มันไม่ใช่แมป ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอเล่นอีกสักด่านก็แล้วกัน ก่อนจะจบคลิปเราต้องเล่นให้ได้ห้านาที มันอะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไร บายบาย